เราให้ดูพลอยกลุ่มของใบพลอยบางกะจะนะครับ ที่อมเขียวอมเหลืองอันนี้ครับ อมเขียวอมเหลืองน้ำเงินก็มีอยู่เม็ดหนึ่งครับ แต่สีเข้มเลยครับ สีเข้ม ส่อง ถ้าไม่เปิดไฟอันนี้จะมองไม่เห็นนะครับ อันนี้พลอยแท้แล้วถ้าเป็นพลอยเทียมนี่ส่องปุ๊บก็สวยเลยครับ คุณลักษณะพิเศษของพลอย ถ้าเป็นลักษณะพลอยอย่างนี้ครับ ค่อนข้างที่ว่าไม่ต้องไปเซอร์ ว่าเป็นพลอยจริงหรือพลอยเทียม เพราะว่าวางปุ๊บจะดำ นะครับ ถ้าส่องจะมีแสงสวยสีสวยนะครับ ถ้าพลอยเทียมก็ จะสีสวยเลยครับ ไม่มีการดำนะครับ ถ้าคุณลักษณะของพลอยนี่ครับ ให้ดูนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าเซอร์เพราะบางทีแต่ลักษณะพลอยเนี่ย ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาจะต้องทำให้แสงออกมาเลย ไม่มีการทำทึบนะครับ แต่ของจริงมันจะมีทั้งสว่างมีทั้งมืด ถ้ามืดก็ต้องไปถอยสีบ้างไปรีดบ้างใช่ไหมเพื่อให้สีเปิด มันจะได้มีราคาแต่อันนี้สีมันซ่อนอยู่ในตัว เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับ เปิดไฟให้ดูก็จะเห็น แสง สี นะครับ อันนี้ก็เป็นพลอยกลุ่มรวมๆนะครับ ให้ดู